นี่คุณทำบ้าอะไรคุณเลยฮะคุณเป็นใครมาจากไหนเนี่ยรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันจะบอกอะไรให้นะฉันเป็นพระราชธิดาราชธิดาคืออะไรรู้ไหมราชธิดาก็คือลูกเจ้าฉันเป็นลูกเจ้าเพราะฉะนั้นใครจะมาแตะต้องตัวฉันไม่ได้แล้วคุณเป็นใครเนี่ยฮะฉันจะบอกอะไรให้แต่งตัวอะไรเนี่ยฉันจะบอกให้นะลิเกเขาไม่แต่งตัวกันอย่างนี้หรอกแต่งตัวอย่างนี้อะไร
ใช่ โอ๊ย ไม่ฟังหนูเลยอ่ะฟังหนูมากเลย ฟังผมบ้างสิ
นี่ ฉันไม่เคยรู้จัก
ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักมักจีมาถามชื่อฉันทำไม
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่
ถามแค่นี้ไม่ได้
ไม่ โทษใจทำดำนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
บอกพี่ก่อนสักคำที่ถามชื่อโปรดตอบมานะ
ฉันไม่รู้เอ๊ะดูสิยายังท่า
โทษคนสวย
บ้าบ้า
โอ้ ละเนอน้องเออ
ลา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 ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
แค่ถามดูอยากรู้จัก
ฉันนี่ชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกชื่อเธอสำคัญและจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ทำไม ชื่ออะไร
แน็กกี้เดี๋ยวก็ไม่ได้ไงจ๊ะ หนุ่มปอนหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เมื่อวานแว้นรถปากแตกเมื่อวานแว้นรถปากแตกสาวๆมองแปลกบอกพี่แน็กใช่ไหมเนี่ย
โอ๊ยไม่รู้จัก
หนุ่มปอนหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวานแว้นรถคันหรู
ทำไมจ๊ะ
เมื่อวานแว้นรถคนหรูหนุ่มๆโอ้โหบอกน้องหมูใช่ไหมเนี่ย เฮ้
โอ้โห มันเข้าคู่
น่ากลัว
มาเจอ น้องเงือก
น้องเหงือกอะไร หมายความว่าไง นี่จะบอกอะไรให้
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวจะดัดฟันแล้วสวยนะอย่ามาง้อนะ
พี่ก็จะไปดัดฟันเหมือนกันบอกพ่อเอกครับพ่อผมของงบไปดัดฟันหน่อยพ่อเอกบอกว่ามึงอะดัดสันดานก่อน
อันนี้พ่อพูดดีอ่ะ
ฟังพ่อแล้วก็จะ มาเจอ น้องเงือกขอเลือกเป็นคู่ ได้ไหม น้องบลูฟันคุดดูดิโชว์ฟันคุดให้แม่เขาดูหน่อย
ทำไม เดี๋ยวก็ดัดแล้ว
ดัดฟัน
ดัดฟัน ตลกเลย
นะจ๊ะน้องบลูฟันครุฑ
คุณเลยต้องผิดตรงไหน
โจรอยากกลับใจใคร อยากจะหยุด ใช่พี่จะพูดรำพัน
นี่หรือพี่แน่
จ๋า
คอมมาเดียน
แน่นอน
มาทำเพียนบ้าบอ ไม่ปรารถนา จะร่วมหอ พี่ไม่ต้องรอ เฝ้าฝัน
อ๋อเหรอ
พี่แน่ มาแกล้งน้องปูจะตบออก ให้พี่นั่นหลบไม่ทัน ไอ้บ้า
ชอบแล้วไม่ใช่ไหม เอาเดี๋ยว
เมื่อตอบแล้วไปไม่ได้ต้องติดตามผลงาน